เธออยู่หนใด วอนลมจากพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลาลา ลาลา อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน องค์คุณป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนนอนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ เคยเฝ้า ลงคอย
ท็อปกี้ขยี้ข่าว สนับสนุนโดยเบอร์ดี้โรบัสต้าอร่อยเข้ม และเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมเบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุด มาละฮะท็อปกี้ขยี้ข่าวนะคะ ยินดีต้อนรับ EDJ เดี๋ยวแก
มันมืดเงี้ยพี่
อะ
ไม่เอาชอบแบบมืดจัดรายการผีเหรอ
อะไรนะ
จัดรายการผีเหรอ นี่เรา on air อย่างไรโอ้ยดีเลย
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออโอ้มืดดีเชียว
เมื่อดีจังดีจังวะ
เนี่ยผมว่าเปิดหน้าต่างเถอะ
ฉันชอบจัดรายการแบบมืดๆจะได้ไม่รู้เดือนรู้ตะวัน
อ๋อเหรอ จริงพี่หน้าอยู่พี่ป๋องนะ
อะไร ไม่เอิญเรามีแสงสีเสียงนี่ไงคุณ
อะไรอะครับ
นี่ไงแสงสีเสียงนี่
อ๋อ
แต่จริงไม่มืดหรอกถ้าเกิดคุณดูจอเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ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 เดี๋ยวม่านเงี้ยใช่ไหม
ถ้า เออเหรอไม่คนลองเปิดม่านดูสิมันก็จะเป็นอีกแสงหนึ่งนะ
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่ได้แกะออก
โอ้โห
โอเค
เออเนี่ยถ้าเกิดปุ๊บเนี่ยมันจ้าไปเห็นไหม
อ๋อ
เอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้
อ เออ
นะฮะ
มันจ้าไปเดี๋ยวตอนที่เราลงไลฟ์เราค่อยเปิดไง
อ่ะ ใช่ครับผมมานะฮะสวัสดีทุกคนเลยด้วยนะครับโอ้ยนะฮะ
เออ เป็นไงฮะ
เดินทางกันมาจริงๆเดินทางดีนะ
นี่ อันนี้นี่ไม่ต้องค่ะอันนั้นไว้ตรงนั้นนะคะที่เดิมค่ะ
โอ้ยอันนี้อะไรคนไหนมั่ง อ่ะนี่งงไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนจัดรายการรอดไหมวะเนี่ยกูวันนี้
ใช่นะฮะ นะฮะ
<laughs> นะสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับ
ทุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับนะเข้าสู่ช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับในช่วงเวลา 10 โมงแบบนี้เลยด้วยนะครับนะ
ก็วันนี้บรรยากาศที่แปลกหูแปลกตาไป
แปลกหูแปลกตาจริงๆนะฮะ
เออ
เดินเข้ามาก็เอ๊ะนี่ถึงหรือยังนะฮะ
เอาไม้ บังปากอ่าฮะ
นี่ครับเดินเข้ามาก็เอ๊ะถึงหรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะขับรถเดินทางมานะครับจริงๆก็
อ่า ขึ้นผิดชั้นไหมขึ้นผิดชั้นไหม
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าชั้นสองเนี่ยเป็นชั้นกายภาพ ขึ้นไปชั้นสองไหมไปกายภาพก่อนไปแบบว่าดูแลเป็น wellness ผู้สูงอายุ
เขาเป็น therapy ไอ้ที่เป็นแคปซูลออกซิเจนเนี่ยผมยังอยากไปเข้ากับเขาอยู่เลย
ก็นี่ไงแหละเขาบอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวเชิญดีเจของเราไปเข้า
โอ้ดีเลยเด็
แต่ว่าแต่ที่จะพ่นออกซิเจนกับ พ่นคาร์บอนแทน
ตายนะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเขามาหาว่าเราไปว่าเขา
เออ
นะฮะเอ้ามากันนะครับได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาท็อปกี้ขยี้ข่าววันนี้วันแรกเลยด้วยนะครับนะกับสตูดิโอใหม่ของเราเลยด้วยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นการเปิดศักราชเตรียมตัวในช่วงของเดือนมิถุนายนนะฮะแต่ว่านี่ก็เริ่มมาตั้งแต่วันนี้ส่งท้ายในช่วงเวลานี้กันเลยด้วย
อ่าฮะฮะ ใช่ อืมไม่แตกอ๋อไม่แตกไม่แตกแกแตกแตกแตก
นะครับ ไม่แตกนี่แตกเหรอผมฟังอยู่ในหูโอเคอยู่นะ
อ๋อเหรอ
ยังคิดเลยว่าเสียงดีกว่าเดิมอีก
นี่อ่ะ
นะครับเซตใหม่แล้วนะฮะ
แกแกเปิดไอหูฟังเบาไง เออข้างนอกเขาบอกว่าแตกคนฟังเขาบอกว่าแตก
อ๋อ ครับผมนะ เอาใหม่โอเคนะครับเพราะว่าเสียงรู้สึกว่าไม่ลอยด้วย
อ่าฮะอ๋อนี่อ๋อนี่
ใช่ก็ไม่แตกเลยก็ดูอยู่เนี่ย
เออไม่เมื่อกี้แตกไปถึงแดง
อ๋อครับผม
เอออ่าฮะโอเคคนฟังเช็คเสียงหน่อยว่าเสียงแตกเปล่า
นะ
เออ โอเคนะครับปรับให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะฮะโอเค
ทำอะไรกันครับวันนี้ท็อปกี้ขยี้ข่าว
อะไรนะก็จะนี่แหละฮะก็ฉันจะเอา
ทำอะไรกันฮะ คุยอะไรกันครับ มีข่าวอะไรมาฝากกันครับ
ยังก่อนปั๊บฉันเอาสมุดจดเพลงมาฝาก
โอ
อันนี้
้
ขาย เล่มละ200
ผมใช้เล่มเดิมก็ได้ครับไม่เป็นไรครับนะวันนี้ลืมหยิบมาด้วยไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะเล่มเขียวๆนั้น
<laughs> ไม่ นี่เดี๋ยวเอาเล่มนี้ไปใช้เลยแจกจ่ายเพราะว่าเวลาจัดรายการส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่าต้องมีจดโน้ตจดนู้นจดนี้
ก็เนี่ยแหละนะฮะ ใช่ครับจริงๆปกติเราต้อง list เพลงนี่แหละครับนะเพื่อเอาไปทำคะแนนเนี่ยแหละครับนะในทุกๆสัปดาห์ด้วยว่าเพลงไหนที่ถูกเปิดไปนะครับ
ใช่ถูกต้อง นะฮะอ่ะ
นะรวมทั้งเพลงไหนที่ถูกขอมาด้วยเช่นกัน
ใช่มีแฟนๆนะครับขอหมุด ที่สตูดิโอใหม่ของเราพี่ท็อปเนี่ยปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
รามอินทรา39 นะครับ
ใช่ มาง่ายมากในฐานะที่คุณอยู่แถวละแวกนี้
พี่หมงบอกว่าเดี๋ยวพี่หมงจะมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆเลยด้วยจากมีนบุรีนะครับโอ้โหเมื่อวานได้นั่งครั้งแรกแล้วแทบล้าวเลยด้วยนะฮะหลังจากที่ไปงานออกมาแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าออกมาจากงาน
นั่งรถไฟฟ้ามา ทำไมฮะ ทำไมอ่ะ
นี่ยังไม่อยากตื่นเลยเอาตรงๆเลยนะฮะเหมือนไปสนามรบมาเลยอะไทเฟกอะ
ทำไม อ่ะเดี๋ยวให้คุณมาอัปเดตเรื่องไทเฟกแต่เราอัปเดตเรื่องของเราก่อน
อ่ะนะฮะ
นะฮะเดือนหน้านะฮะเราก็จะมีการปรับขยับขยาย
ครับ
ผังรายการของเรา
ครับผม
นะฮะเป็นเวลาหลายช่วงเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นเวลาหลายช่วงเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
โดยเฉพาะช่วงเช้านะฮะ
อ่า
หลายคนเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าลุ้นกันยิ่งกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล ลุ้นกันยิ่งกว่า ลิงออกลูกเป็นไข่หรือว่าลุ้นยิ่งกว่าปลาออกลูกเป็นตัว
ยิ่งกว่าพิธีชิงเปรตอีก
ใช่ถูกต้องนะฮะหรือว่าแห่นางแมวใดๆฝนจะตกไม่ตก
นั่นสิครับ
นะฮะ ก็คือ ตี 5:30 นะฮะเราจะเปิดรายการกันด้วยคุณสุรบดินทร์สมบัติเจริญ
<laughs> ขอเสียงปรบมือ อ่ะนี่หน่อยนี่หน่อยนี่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 โอ้ยอันนั้นมันก็แตกสิครับนะแล้วก็ใช้อันนี้สิครับ
อันนี้นี่นี่ นี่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 
อ้าวยังไม่เสียบเหรอ
ยังไม่มาเหรอ
ใช่
อ๋อเสียงยังไม่มาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตายละ อ๋
ไม่มาด้วย
อไม่มาเหรอ
จริงๆ
เออแสดงว่าหา sound card ยังไม่เจอเดี๋ยวต้องให้อีออฟมาเซตใหม่อันนี้ยังไม่ต้องปรบมือวันนี้ตบมือสดไปก่อน
อ่ะมันต้องทำกันถึงจะได้รู้ไงนะฮะเหมือนที่ปกติว่าเราทำกันมันจะได้รู้ว่าอ๋ออันไหนมาอันไหนไม่มาอันไหนเป็นอะไรอะไรอย่างนี้เลยด้วยนะครับ
เอออันนี้แต่แล้วก็พริบกระพริบแดงเลยตอนนี้ค้างเลย
ค้างกันเลยด้วยครับเยี่ยมยอด
เออ เยี่ยมยอดกระเทียมใจ
เอ้ายังไงต่อครับเอามาปากกาโปรแกรมมันก่อนดีกว่านั่นทิ้งไว้เอาว่ายังไงฮะช่วงหน้าครับเดือนหน้ามีอะไรกันต่อ
อ่ะ อ่ะ อ๋อเดือนหน้านะฮะเดือนหน้าเราก็จะมีนะฮะ การปรับผังตอนเช้านะคุณสุรบดินทร์สมบัติเจริญมีแต่คนเขาบอกว่าจะมาทันไหม
ครับ มันสนุกตรงนี้แหละ
เออ
มันสนุกตรงที่ทุกคนเนี่ยนะจะได้มาติดตามกัน
แต่ ว่าฉันได้เขียนผังใหม่แล้ว
ครับ
นะต้นชั่วโมงนะฮะ เปิดไปเลย20เพลงแล้วค่อยสวัสดี
เยี่ยมมาก
เออแล้วแกก็จะบอกเออผมว่าตั้งแต่เพลงแรกแกก็จะมั่วเนียนๆไป
ไม่ต้องมาหรอกเพลงแรกมาเพลงสุดท้ายเลย 20 เพลงครบเป็นหมดชั่วโมงพอดี
เปิด ไป20เพลงแล้วก็ดีเจเปิดใหม่
เยี่ยมเลยครับ
เออนะฮะเป็น
นะฮะได้นอนอีกครึ่งสักชั่วโมงเลยฮะใช่ครับเยี่ยมเลยฮะ
อีกชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็มาบอกโอ้เนี่ยผมเปิดเพลงเองแต่เพลงแรก
ครับผม
เออ
<laughs> ไอ้จริงใส่ไว้ให้ list ไว้ให้เรียบร้อยละ
เออนะฮะอ้าวนะครับเดี๋ยวตอนหลังจากนั้นนะฮะก็จะเป็นท็อปกี้
ครับผม
พี่ท็อปก็จะมาตอน10โมงกับกี้เหมือนเดิม
อ๋อก็คือช่วงเวลานี้ในช่วงของท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับ
ใช่ถูกต้องและหลังจากนั้นนะฮะก็จะตามต่อมาด้วย
ครับ
ช่วงของ เปิดไมค์เมา
ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป
ก็จะมีแขกรับเชิญวนเวียนกันมา
นะครับนะก็จะเป็นแขกรับเชิญนะครับเปิดไมค์เมาส์นะครับในช่วงเวลา 11 โมงนะครับ
ใช่นะฮะหลังจากนั้นนะฮะตอนเที่ยงครับก็จะเป็นดีเจพัท
ครับ พี่พัฒนะฮะ
ก็จะมาอยู่กันตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายสาม
ก็คือพี่ท็อปก็จะมาตั้ง 10 โมง 11 โมงแล้วก็จะเป็นพี่พัฒอยู่แต่อยู่กับคุณผู้ฟังต่อเดี่ยวๆเลยตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจนถึงกี่โมงครับ
ใช่ บ่ายสาม
จนถึงบ่าย 3 โมงนะครับนะ
อ่า
แล้วยังไงต่อฮะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นพี่ท็อปกลับมาตอนบ่าย3 โมงส่งแฟนๆกลับบ้านตอนเย็น
นะครับจนถึงช่วงเวลา
1 ทุ่ม
4 5 6 ทุ่ม 1 ทุ่มนะเป็นชิปที่ผมเคยได้ยินที่นี่ที่แรกของโลกตบมือ
อ่า
<laughs> ไม่เคยได้ยินไม่เคยเจอแล้วถึง 1 ทุ่มแล้วมีใครอีกไหมครับพี่หมงพี่แหม่มหรืออะไรอีกไหมฮะ
เอาก็พี่แหม่มก็มาต่อสิ
ตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มเหมือนเดิมก็คือชิปเดิมนางนั่นแหละ
นะครับก็คือเป็นตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มเลยด้วยนะครับ
อ่า
โอ้โหนี่เข้ามากันเยอะแยะเลยด้วยนะครับนะเข้ามาติดตามชมนะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับนะในห้องจัดรายการของเราแบบสดๆเลยด้วยนะครับอยู่กันนะครับนะในวันนี้เลยนะฮะในช่วงเวลานี้เลยนะครับ
อุ้ยแต่ละ อีนี่มันตัวเล็กไปจนฉันอ่านไม่ออกเลยอ่ะ
ถูกต้องครับนะฮะในช่วงเวลานี้กันเลยด้วยนะครับ
<laughs> ฉันอ่านไม่ออกมึงอ่านแล้วกัน
นะกับคุณผู้ฟังทุกคนทุกท่านเลยด้วยนะครับ
ก็อ่านไม่ออก
นะก็อยู่กันมานะทั้งทางวิทยุเลยด้วยครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์นะฮะแล้วก็อยู่กันนะครับที่เดิมเลยด้วยครับทางแอปพลิเคชันของเราครับทั้งในระบบ iOS และก็ในระบบ Android เลยด้วยนะครับทักทายกันนะฮะแน่นอนครับในช่วงเวลาท็อปกี้ขยี้ข่าวเหมือนเดิมนะคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถติดตามชมกันได้เลยด้วยทาง YouTube เข้ามาตอนนี้เลยนะครับนะเข้ามาที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคนลูกทุ่งนี่แหละครับนะก็จะเจอกับพวกเราด้วยย้ำอีกครั้งว่าใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตาม YouTube ของเราได้เลยกับรายการใหม่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
อ่า
ไปถ่ายมาแล้วด้วยตัดต่อกันอยู่เลยด้วยนะฮะเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนรวมทั้งทางเพจของคนลูกทุ่งเลยด้วยนะครับนะกับไฮไลท์ต่างๆนะครับก็สามารถติดตามชมกันได้รวมทั้งข่าวสารของวงการเพลงนะครับนะหรือว่าความเคลื่อนไหวในทุกๆวันเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางเพจคนลูกทุ่งช่องทางของ
อืม
TikTok นะครับแล้วก็ช่องทางนะครับของนะฮะคนลูกทุ่งเอ่ย TikTok เอ่ย
เออตัวเล็ก
หรือว่านะฮะในช่องทางของ YouTube ของเรานะครับสามารถติดตามกันได้ในทุกช่องทางเอาเลยลูกนะฮะในทุกๆช่องทางของเราเลยด้วยนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกันนะฮะในช่องทางของ YouTube ของเรานี่แหละครับนะเริ่มมานะฮะตั้งแต่ท่านแรกเลยด้วยนะครับนะที่วันนี้เข้ามาทักทายกันนะครับคนแรกได้แก่นะฮะแชมป์เก่าของเราแต่วันนี้ พอดีเปลี่ยนสตูใหม่ทีมงานปรบมือของเรายังไม่มานะฮะต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะคนแรกครับได้แก่พี่หมวย
อ่า อ่าโอเค อ่าพี่หมวยนภัสตา
นะฮะอันนี้ตบให้เองเลยด้วยนะครับนะสำหรับพี่หมวยณภัตตานะครับ
อ่า เอาไปเลือกไปอันหนึ่งเลยเออ
นะครับ
อ่าแล้วก็ตามต่อมาด้วย
นะครับพี่หมวยนะครับแล้วตามต่อด้วยใครเอ่ย
ป้าแป๋ว ป้าแป๋ว
ป้าแป๋วเลยด้วยนะครับนะบอกว่ารามอินทรา39แหมแค่ปากซอยป้าเองนะฮะจากลาดพร้าว 101นะครับ
อ่า อ่า อ่าขอเรียนเชิญนี่เดี๋ยวเราจะเล่าบรรยากาศใน ของตึกของเราว่าสามารถมาแล้วจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงได้
แต่ว่าขอไล่ก่อนแล้วกันนะครับว่าใครมาทักกันบ้างนะครับป้าจุกครับคุณระเบียบกลิ่นขจรสวัสดีค่ะคุณท็อปน้องกี้สวัสดีด้วยนะครับนะรวมทั้งคุณพ่อวิสิตด้วยนะครับสวัสดีคุณท็อปและลูกชายด้วยนะครับนะแล้วก็ป้าตุ๋ยพรกมลนะฮะบอกมาแล้ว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 เหมือนกันนะครับผมนะฮะ
อ่า อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ นะฮะ
แล้วก็ยังมีนะครับน้องจิ๊บด้วยนะฮะบอกว่าสวัสดีพี่ท็อปเฮกกี้ด้วยนะจ๊ะนะครับบอกว่าป้าแต๋วแก้ตัวนี้อะไรบอกไม่ได้แก้เลยวันนี้ก็มาสายเพราะว่านะฮะหนึ่งที่บอกอะเดินทางมามันก็ที่ใหม่มันก็ยังกะเวลาไม่ค่อยถูกป่ะ
เออ แล้วจากบ้านแกมาถึงนี้กี่นาที
นะครับ ประมาณ 15-20 นาที
แสดงว่าแกออกมาประมาณ10 โมงพอดี
ออก 10 โมงเลยพอเข้าข่าวแล้วค่อยออกมาก็ได้ก็เห็นบอกว่ามันใกล้แล้วไงก็เลยลองดูหน่อยโหดีใจได้นะฮะสายเหมือนเดิมต้องกลับไปเป็นเวลาเดิม
เอาสิบโมงเลย เออได้ดีมาก อ๋อมันใกล้มาก เออ อ่า ทุเรศจริงๆเลยจัดรายการ10 โมงอาจจะว่า10 โมง
ใช่สิ <laughs> ก็บอกมันใกล้กว่าเดิมไง
อ่า
<laughs> มันก็ต้อง
ก็จะบอกผู้บอกรายการก็จะไปจัดที่ปลายเตียงเลยเออเดี๋ยวทำสตูดิโอนะฮะเอาโต๊ะไปวางนะฮะจัดปลายเตียงแกก็นอนไปนะเออนอนกับเมียไปเดี๋ยวฉันก็นั่งจัดไปตอนตี
ถอยไปหน่อยสิ นะ
5โอ้ยมีความสุข
น้องจิ๊บบอกว่าห้องสตูดิโอนะฮะสวยมากเลยนะครับนะมันมีไฟอะไรอย่างนี้เลยด้วยนะครับนะไม่ได้ช็อกไหมลูก
เออ เออ เออ
ของจริงมืดมากนะยังมีเหมือนสตูดิโอสมัยก่อนจริงๆเลยด้วยนะเวลาผมไปเห็นเขาอัดเสียงกันหรือว่าจัดรายการสมัยก่อนมันจะต้องมืดๆอย่างเงี้ย
เออครึมๆอย่างงี้แต่จริงมันมีไฟโป๊ะนะ
นะครับ แล้วก็ อ๋อเหรอ
เอาไฟโป๊ะมาเปิดมา
เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองวันนี้เอาให้เสร็จก่อนแหมทำไมไม่ลองในตี
เออลองหลายๆแบบ
5ให้เสร็จ <laughs> แล้วก็ยังมีนะฮะบอกว่าอะไรเนี่ยน้องจิ๊บนะฮะแล้วก็มีคุณหนุ่มอั๋นบอกห้องใหม่สวยมากเลยด้วยครับนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ยังมีจากคุณนครินทร์บอกว่าสวัสดีครับนะฮะสวัสดีคุณนครินทร์ด้วยนะครับยังมีถึงพี่หนูพินนี่ลาดพร้าว101ตามมาเป็นที่เรียบร้อย
อืม อ่า
บอกมาถึงแล้วค่ะน้องกี้มีใครครับพี่ท็อป
ไหนอีกอ่ะนี่ไงนี่ไง
พี่จินมาเดี๋ยววันนี้โอ้โหอยู่กันเยอะเลยด้วยนะฮะใน
พี่จิน
YouTube เลยด้วยนะครับ
เออ ก็คนก็เข้ามาดูจะมาดูสตูใหม่ของเรา
ใช่บอกสวัสดีค่ะร็อกกี้สวัสดีจากพี่ท็อปนะฮะพี่จินนะฮะวันนี้ขายของหรือเปล่าครับพี่วันนี้ฝนไม่ตกด้วยนะ
อ่า
จะบอกว่าบรรยากาศดีเลยด้วยนะครับวันนี้เป็นการต้อนรับสตูดิโอใหม่ของเราคุณวันนี้อารามรถเลยด้วยครับพี่สายน้ำก็มาแล้วนะฮะบอกสวัสดีจ้าพี่ท็อปน้องกี้ขยี้ข่าวด้วยนะจ๊ะ
สวัสดี ใช่ อ่ะน้ำ ใช่แล้วนะฮะแล้วมีใครมาอีกนี่น้องอามา
น้องอาร์มก็มาวัวไม่ขยับเช่นเคยนะฮะแล้วก็ยังมีจากไหนอีกเนี่ยคุณหนุ่มอันเมืองเลยนะครับนี่มาทักทายกันเลยด้วยนะครับนะสวัสดีทุกๆคนเลยด้วยครับโอ้โหวันนี้คึกคักเหลือเกินเลยนะครับพี่ออยพรณภา
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะนะฮะพี่ท็อปน้องกี้นะครับกับช่วงของท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับ
อืมนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆข้อความนะที่ทยอยส่งกันเข้ามานะครับแล้วก็คุยเม้าท์มอยกันเอง
ใช่แล้วครับ
นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้
นี่ครับนะพี่หมวยด้วยนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะน้องอาร์มบอกว่าน้องพี่กี้ต้องตื่นตี 3ไม่ถึงหรอกแหมเมื่อกี้กะเวลาแล้วนะฮะเดินทางมาใช้เวลาประมาณ15นาทีแค่ตื่นประมาณตี 30นะพี่นานะฮะเมื่อกี้เห็นเลยด้วยนะครับนะพี่นาท่าข้ามนะครับ
เอามาแล้วเหรอ
คุณปุษนานะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะไม่รู้ว่าส่งว่าอะไร
แล้วก็มีคุณ เออ
<laughs> แต่ว่าเห็นได้ชื่อนะครับแล้วเมื่อกี้เลยด้วยนะครับไปไหนอะนะครับนี่ครับนะสวัสดีพี่ท็อปและน้องกี้ด้วยจ้า
ไหน ไหนวะ อ๋อนี่ อ๋อไม่มีอะไรแค่สวัสดีเฉย
นะครับสวัสดีเลยด้วยนะครับนะยังมีจากคุณรณชัยบอกเขตดุสิตวันนี้สัญญาณชัดเจนดีเหมือนเดิมเลยด้วยครับนะ
ๆอ่ะ แล้วก็มีอะไรคุณท็อฟฟี่
แล้วก็ยังมีคนทอฟฟี่ขอเสียงพี่เป้านะครับไม่ได้ครับพี่เป้าครับแม่พี่เป้าน่าจะ ติดลิขสิทธิ์อยู่
อ่า
<laughs> แล้วก็ยังมีนะครับนะฮะจากคุณอาร์มนะครับคุณนครินทร์เลยด้วยนะครับ
คุณพรดี
คุณภารดีสวัสดีคุณท็อปนะครับแล้วก็ยังมีน้องเมย์บอกว่าฟังอยู่ที่บางนา
อืม
คุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีคนหล่อทุกคนเลยด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีกับคุณซาร่าส่งมาว่าให้นะฮะแล้วก็พี่นิพนธ์นะครับบอกสวัสดีสตูดิโอใหม่
อ่า อ่า
และโหคนนี้ไม่มาได้ยังไงยังคิดถึงอยู่เลยคุณพี่บางซุปด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะ
ฮะ บางซุปนี่ขอ location สตูดิโอเราไปแล้วนะ
ดีนะฮะ
อ่า
จะเอากาแฟมาราดตัวโชว์นะฮะที่สตูดิโอใหม่เลยด้วยนะครับ
มาราดตัวโชว์นะฮะ นมนะฮะ เออนะครับอ่ะเมื่อวานนี้นะฮะ
อะไรครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเอาผังรายการของเราก่อนเสาร์อาทิตย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคุณ
ยังไงด้วยครับ
วันเสาร์นะฮะก็จะพี่แหม่มก็ยังอยู่ที่เดิม
คือกี่โมงตอนไหนยังไงครับ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับในวันเสาร์
ก็คือ9 โมงถึงเที่ยง ก็เป็นนางก็จัดเพลงในยุคของนางไป
ในยุคนี้แหละครับนะ
อ่า
The Classic Style ของเรานะครับนะที่โอ้โหได้รับ
อ่า
feedback นะครับคนมาดูคอนเสิร์ตบอกอุ้ยสนุกสนานกันเลยด้วยนะครับในที่ผ่านมาเลยด้วย
นางมีรายการจนมีคอนเสิร์ตอ่ะ
นั่นน่ะสิครับนะก็คือเมื่อวันแล้วก็วันเสาร์คือตั้งแต่9
เห็นไหมเออ
โมงใช่ไหมจนถึงกี่โมงนะครับ
ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงนะฮะ
แต่แรกจะให้นางจัด9 โมงถึงตี 5อีกวันหนึ่ง เออ
ให้เขาไปมีชีวิตของเขาเถอะครับนะฮะให้เขาไปทำอย่างอื่นนะครับ
เอาเหรอไม่ได้เหรอ ก็จัด9 โมงถึงตี 5ไง
เป็นผมผมไม่จัดครับผมบอกเลยนะฮะ ให้ผมไปมีชีวิตอื่นชีวิตของผมด้วยนะครับ
เห็นนางบอกว่านางรักจัด เห็นนางบอกว่านางรักการจัดรายการ
เดี๋ยวตาย
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวว่าแต่พี่แหม่มเลยทุกคน
เฮ้ยสบายสบาย9โมงถึงตี 5
พี่จัดเลยละกันยกให้เลยครับนะฮะงั้นพี่อยู่ตี
<laughs>
4ถึงเที่ยงไปเลยละกันครับนะฮะถึงบ่าย4 โมงไปเลยละกันนะฮะ
เออนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะเดี๋ยววันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์ฮะ
เออ ครับผม
วันอาทิตย์เนี่ยก็
แล้วแล้ววันเสาร์แล้วไงต่อ9 โมงจะถึง
วันเสาร์ ถึงเที่ยงหลังจากนั้นก็จะเป็น
เที่ยง
Music Long Play ไปแต่ว่า
ครับผม
Top 20 เนี่ยจะย้ายไปอยู่วันศุกร์ตอนเย็นเพราะพี่ท็อปจัดรายการอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็รายงานตั้งแต่วันศุกร์เลย
ครับ
สรุปรวบชาร์ตกันเลยวันศุกร์ว่ามีคะแนนของเพลงอะไรบ้าง
อ่า ครับผม
นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะก็ยังมี ดีเจเฟิร์สสังกะสีเหล็กของเราเนี่ยแหละ
อ่า
ก็จะขยับขึ้นมาจากบ่ายวันอาทิตย์มาอยู่เช้าวันอาทิตย์คุณคิดว่ามันจะมาสายหรือมันจะตื่นมา
นั่นน่ะดิ
10 โมงวันอาทิตย์
โอ้โหทรมานกว่าตี 4วันธรรมดาหรือวันนี้อีกเนี่ยนะ
เหรอ10 โมง
เออ
หรือว่าคุณไปจัดวันอาทิตย์แทนมันมา
ไม่จัดไม่ต้องมายุ่งกับผมแล้ว <laughs> ผมบอกเลย
แล้วก็ให้มันมาจัดวันธรรมดา
<laughs> เชิญมันเถอะ
ตอนตี 5
<laughs> เออเอ๊ะ เออว่ะ
เออดีมาแล้วแกก็จัดวันอาทิตย์
เออว่ะ
ตอน10 โมงตื่นสบายๆ10
เออ
โมงเอาลูกมาเล่นแถวๆนี้ได้
เออได้นะ
เออพอตอนเที่ยงเสร็จก็ไปปุ้นๆต่อ
เออจริงๆก็ดีเหมือนกันนะ
เออ เออ
เออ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 ต้องทำยังไง
ไปปุ้นๆต่อ อะ
<laughs> ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงถึงจะได้อย่างนี้
<laughs> เออ
<laughs> แล้วยังแล้วเจ๊หวีครับ
อาเจ๊บีกับอุ้มอิ่มเขาก็เดี๋ยวเขาจะมีคอนเทนต์กับเราอื่นๆต่อไป
นะฮะ
นะฮะสวัสดีไปยังแม่ดูด้วย
นี่แหละครับนะ ครับนะสวัสดีเลยด้วยนะครับนะแล้วทุกคนเลยด้วยนะครับที่เข้ามากันตอนนี้เลยนะฮะ
อุ้ยนี่มีคุณชัชดาพรมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับนะสวัสดีสตูดิโอใหม่เลยด้วยนะครับนะเข้ามากันเต็มเลยด้วยนะครับวันนี้โอ้โหทักทายกันไม่เอ็นดูก็เข้ามาด้วยนะครับนะสวัสดีนะครับนะพี่ออยพรณภา
อืม
พี่สายน้ำตอนนี้เริ่มทักกันเองแล้วเลยด้วยนะครับนะเพราะว่าคิดถึงไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานๆอ้าวรีบทักกันครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เราจะลงไลฟ์
เราก็จะลงไลฟ์แล้วเลยด้วยอีกเช่นกัน
อันนี้มีคุณวรวุฒิมาด้วยนะฮะ
นะฮะสวัสดีคุณวรวุฒิสงศรีสวัสดีนะครับนะดีเจท็อปดีเจร็อกกี้ด้วยนะครับนะ
อืมน้องอามบอกว่าไงฮะ
พร้อมเจอกันสตูดิโอใหม่พร้อมของฝากไม่เอานาอาร์มเดี๋ยวแบบพี่หมวยเปล่าติดไว้6 งวดเปล่า
เออใช่ใช่ผมก็เลยก็รูปตึงทีเดียว
ใช่
เออ
นะครับพวกพี่ รอนานไป
เออ
รอนานๆมันทรมานหัวใจ
ใช่ถูกต้องเป็นลมซะก่อนนะฮะเออนะครับอ่ะนะครับ
ใช่ครับผมนะฮะ แถวนี้มีอะไรกินไหมเนี่ย
มีเมื่อวานนี้ฉันมาติดตั้งระบบใช่ไหม
ติดตั้งระบบกิน
ฉันก็ได้ทดลองแล้วว่าร้านไหนจะประมาณไหน
เป็นยังไงบ้างพี่
อ่ะก็มีกะเพราเชื่อมแถวๆนี้
อร่อยสิกะเพราเชื่อม
โอ้โหใส่น้ำเชื่อม
ต้องทานน้ำเห็ดควบคู่กันเป็นการลดน้ำตาล
กะเพราเชื่อม
เออนะเธออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกะเพราเชื่อม
อ่ะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละหนึ่งร้านแต่วันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนร้าน
หนึ่งร้าน มีลองอีก
เออ
เดี๋ยวมาเสร็จรายการนี้แล้วจะไปลองเลยใช่ไหม
นะฮะ เดี๋ยวจะกลับไปลองดูก่อนว่าเออร้านที่สองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะหา
อ่า เออ
location กับมันแต่จริงๆอ่ะแต่เฮ้ยมันมีร้านร้านหนึ่ง
ครับ
ทางเข้ามาตรงข้ามกับมิสเตอร์ DIY เป็นร้านขายไอ้นี่เว้ย
ครับ
ร้านขาย
อะไรฮะ
ต้มเลือดหมู
ตรงไหนอะทำไมไม่เห็นนะนึกไม่ออก
อยู่ตรงข้าม DIY ตรงข้าม
DIY อยู่ตรงไหนไม่นึกไม่ออกเลย
DIY เลย DIY อยู่เนี่ยเข้ามาแล้วเจอ DIY อยู่ซ้ายมือ
เข้ามาจากไหนอะครับ
เข้ามาจากปากซอยนี่แหละปากซอย
อ๋อผมไม่ได้เข้าทางนู้นผมเข้าทีหลังนะฮะผมเข้าจากนี่เลยสุขาภิบาล 5
เออเออ เออ ฉัน เนี่ยอันนี้พูดถึงเข้ามาจากรามอินทราไง
อ๋อโอ้ยตรงนั้นเยอะตรงนั้นตรงหน้าตลาดนะฮะนี่เลยตรงเซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อกี้ผมเห็นบะหมี่ป๊อกป๊อก
เออ ใช่ มี ก็เกาเหลาเย็นตาโฟเลิศมาก
ชอบมากเลยบะหมี่ป๊อกป๊อกเนี่ย
ใช่สี่มีเกี๊ยวใช่ไหม
แบบรถเข็นเลยไม่ใช่เลยป๊อกป๊อกเลยพี่
เออ
ป๊อกป๊อกที่เขาเข็นแล้วก็ตีไม้ป๊อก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 ผมเป็นคนชอบกินบะหมี่ป๊อกป๊อกมากเลยนะ
เรา เรา เราเนี่ยถือว่าเป็นบุญ เราถือว่าเป็นบุญแถวๆเนี้ยของกินเยอะแยะมากมายเราได้หนีความอัปยศของข้าวแกงที่อยู่ข้างๆอีสต์วิวมาเกือบตาย
ทำไมครับ เออ อ่า
ตอนนี้ย้ายมาแล้วตอนนี้อยู่ไกลแล้วไม่คือไปเดินไม่ได้
<laughs> อร่อยอยู่แหมเขาก็ยังอร่อยอยู่อร่อยแบบของเขา
เอาเหรอ อ๋อแบบของเขา
เอออร่อยในแบบของเขาแต่แถวนี้ไม่มีข้าวแกงนะ
ฮะ
แถวนี้ไม่มีข้าวแกงนะผมสังเกตดู
เออไม่มีข้าวแกงแบบเขาใช่ไหม
เดี๋ยวอาจจะมีข้าวแกงย้ายตามมา
หรือว่าเขาจะมาเปิดสาขา
เนี่ยผมถึงบอกอ่ะเพราะขายดีมากอาจจะมาถึงเปิดอยู่แถวรามอินทรา39อีกก็ได้ใครจะรู้
ซอยรามอินทรา 39 เออ ให้เปิดหน้าตึกเลยได้ไหม
ได้เหรอ
เออแล้วก็เสร็จแล้ววิ่งมาจัดรายการแล้วก็ลงไปขาย
เขาเอานะเป็นผมผมก็เอานะมันใกล้ที่ทำงานกัน
อ๋อเหรอ
นะครับเออ
เออมาจัดรายการก่อน
ใช่
แล้วก็ให้ซอสเตล่าขายไปตอนเที่ยง
ไม่อยู่แล้วมั้งเห็นว่า
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ใช่กลับไปแล้วครับ นะฮะ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับนะไปมีสามีใหม่ละ
โอ้โห
นะฮะช้ำ
เฮ้ยแต่อย่าบอกว่าเขาทำเขาอาจจะดีใจก็ได้เพราะว่าเปลี่ยนมี
ใช่ไหมครับ
turn มี turn อ่า
อ่า
turn น้องมาน้องมา
นะฮะ
หลังจากที่ซอสเตล่าหมดวาระ
ใช่ครับผมนะเขาบอกว่าใกล้รถไฟฟ้าด้วยเออลงสถานีอะไรแถวหน้าปากซอย
เออ กมสี่
กม4รามอินทรากม4
ใช่ลงมาปั๊บ
เมื่อวานเนี้ยตอนขึ้นรถไฟฟ้าออกมาไทเฟกอะยังยืนมองอยู่เลยอะ เออมันต้องมาลงตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อรามอินทรากม4นะครับลงมาก็จะเป็นหน้าปากซอย39เลยใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ถูกต้องเลยนะฮะ
แล้วก็นั่งวินเข้ามาแถมในซอยนี้ก็มีพี่วินด้วยเหมือนกันนะฮะก็นั่งออกไปได้เลยด้วยเหมือนกันจริงๆถือว่าเดินทางสะดวกนะ
อ่าใช่
ครับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลเลยด้วยเหมือนกันนะครับใครที่บอกหาพี่วงพี่วินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม
อันนี้น้องหมวยถามมาทางไลน์แอดนะขอ
ว่า Line @djkltfm
location location สตูดิโอใหม่
เดี๋ยวเอาไว้ไปติดตามที่เพจเดี๋ยวเอาไว้ลงให้นะครับนะไปติดตามกันได้ที่เพจของคนลูกทุ่งนี่แหละครับนะเผื่อใครอยากมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนนะครับผมนะจริงหาไม่ยากเลยด้วยนะครับนะก็อย่างที่บอกให้เข้าไปติดตามดูได้นะครับแล้วเข้าไปสับตะไคร้เลยได้หรือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาวันดีคืนดีที่ผมให้ไอเดียเลยไม่ต้องมาส่งตรงนี้แหละครับนะฮะถ่ายเป็นคลิปเลยครับนะแล้วก็ลงเลยครับตั้งแต่หน้าปากซอยมานะเป็นยังไงบ้าง
เออ
นะเดี๋ยวเสร็จรายการแล้วพี่เดี๋ยวซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยออกไปเลยหน้าปากซอย39เลยนะครับเนี่ยแล้วก็อ้าวสวัสดีครับทุกคนนี่คือปากซอยใหม่ของเรานี่คือซอย39แล้วพี่ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์มา
เหมือน ทำรีวิวอะทำรีวิวเหรอ่ะ
แล้วพี่ก็นั่งเข้ามาจนถึงนี่เลยเนี่ยนี่ให้ไอเดียเลย
อ่าทำรีวิวทำรีวิว
ใช่ครับนะไปติดตามอย่างนั้นดีกว่าได้ลุ้นกว่า
เออได้ลุ้นกว่านะเผื่อว่าถ้าใครจะหลงมานะ
ใช่ ถูกต้องถ้าขนาดนั้นแล้วหลงก็ยอมเลยครับพี่ปล่อยเข้าไปเลยครับนะ
เออ
นะฮะเอ้า
เออแต่
หมดเวลาวันนี้แล้วเลยนะครับนะกับช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวต้องขอบคุณด้วยครับ
เออเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวอยากถามเรื่องงานไทเฟกก่อน
อะไรฮะ
ไทเฟกเมื่อวานนี้เป็นยังไง
เหนื่อยมากตอบคำเดียวสั้นๆตอบได้แค่นี้เลยครับ
อ๋อทำไมอะแกไปทำอะไร
โอ้โหเอาแค่ไม่ต้องทำอะไรหรอกเอาแค่เดินใครเคยไปมั่งส่งมาหน่อย
เออใช่แต่เดินเหนื่อยจริงฉันเคยไปเมื่อปีที่แล้ว
อย่าใช้คำว่าเดินเหนื่อยเลยภาษาชาวบ้านเรียกตีนแปรเลยตอนนี้นะฮะไม่อยากเดินเลยนะฮะ
เออเพราะว่าบูธมันเยอะแล้วฮอมันเปิดทุกฮอไหม
ทุกฮอล
แล้วต้องเดินตั้งแต่ฮอหนึ่งถึงฮอ10อะไรเงี้ย
อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
แล้วก็จากฮอ10กลับมาฮอ1ฮอ1กลับไปฮอ8 ฮอ8กลับไปฮอ7
แล้ว แล้ว แล้วมันมีฝั่งตรงข้ามด้วยไหม
ก็เนี่ยคือตรงข้าม
เออตรงข้ามเงี้ยต้องเดิน
แล้วก็เดินข้ามฝั่งกันสองฝั่ง
เออ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วก็ต้องไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับเพราะไม่สามารถเอารถเข้าได้รถมันเยอะจริงๆ
เออ
คือแต่ขาถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกในแง่ของของกินเนี่ยดี
เออเดี๋ยวรถไฟฟ้าตรง รถไฟฟ้าที่เข้าไปในเมืองทองได้ถึงเมืองทองเลยป่ะ
ถึงครับ
ใกล้ไหม
ไม่ใกล้ครับ
ไกล
ก็ระยะจากคือด้วยความที่เมืองทองมันไกลมากอะนะทุกคนนะ
มันไปลงตรงไหนอะ
มันก็คือในเมืองทองนั่นแหละครับแต่ใช้คำว่าเมืองทองอะทุกคนรู้จักเมืองทองไหมเมืองทองมันไม่เล็ก
เออ
<laughs> เมืองทองประมาณ10สนามฟุตบอล
ไปลงริมบึงอะไรเงี้ยเหรอไปสถานีริมบึง
ไม่ถึงครับติดเลยติดกับChallenger Hall Impact 1อ่ะแต่มันต้องเดินออกไปอีกนี่ครั้งแรกในชีวิตผมเลยด้วยเหมือนกันอ่ะเอาอย่างนี้พี่เดินจากตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวพี่เดินไปปากซอย39แล้วพี่จะเข้าใจผมเมื่อวานนี้
ประมาณนั้นเลยเหรอ
พูดแค่นี้เลยสั้นๆนะ
เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าฉันเดินไปนู่นเลยแล้วกัน วัดอเงินเลยแล้วกัน
ไปได้ไปเลยครับแล้วพี่จะเข้าใจเลยครับนะเมื่อวานนี้เป็นยังไงแต่อย่างที่บอกนะครับว่านะแต่ละบูธเนี่ย
ได้เลยนะฮะ โอเค เออ บรรยากาศงานไง
มันมีความสุขอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นบูธของกิน
อ๋อทุกอย่างก็คือต้องบอกคุณผู้ฟังแบบนี้ผมคนบอกงงอะไรว่าไทเฟกไทเฟก
มันคืองานแสดงสินค้าเกี่ยวกับอาหารไทยนะครับนะที่แบบว่ามาจากทุกแบรนด์ทั่วโลกเลยฟาร์มเฮาส์นะฮะโอ้ก็มีของกินมาเพียบเลยด้วยนะครับโกหมึกนะฮะโอ้ก็มีของกินอื่นๆอีกเพียบไม่ใช่หมึกแค่ที่เราเห็น
มาจากทุกแบรนด์เลยใช่ไหม อ่า เออ อืม
นะฮะเขาก็ขนกันมาแต่ละบูธนี่ก็คึกคักเลยด้วยเหมือนกันไทยเชฟโอ้นี่เจอบอสสมเจตเองเพิ่งรู้เลยด้วยว่าจริงๆแล้วไทยเชฟเนี่ยเราเห็นกันอยู่บ่อยๆประมาณ30กว่าผงโรย
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยบอสสมเจตชวนไปเที่ยวโรงงานเลยว่าจริงๆแล้วเขามีเป็นพันเลย
อ๋อเหรอ
เป็นพันรสชาติเลยด้วย
โอ้ตายแล้ว
เมื่อวานนี้ผมเหมือนแบบว่าอยู่ที่บูธเหมือนแบบอยู่แบบ
เหมือนเปิดโลก
เหมือนเปิดโลกแล้วก็แบบอยู่ในเขาเรียกห้องทดลองอะนะฮะใครที่อยากจะเนี่ยผมได้รับแรงบันดาลใจเลยนะว่าใครที่อยากจะทำอาหารหรือว่าอยากจะเปิดร้านเนี่ยทำอะไรกินหรือว่าทำของทอดของชงผงต่างๆเลยเนี่ยสามารถไปปรึกษาได้เลยนะฮะ
อืม
เนี่ยบอสเขาเนี่ยนะให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะไม่ใช่ให้แค่คำปรึกษาผมอย่างเดียวนะครับนะทุกๆคนเลยด้วยก็สามารถให้คำปรึกษาเลยด้วยเหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายๆบูธเลยด้วยนะครับนะของสดอาหารสดหรืออะไรทั้งหลายแหล่หรือว่าบางทีเป็นปลาเก๋าหรือแม้แต่ร้านที่เราตอนนั้นน่ะที่ผมไปไหว้พระ
อ่า
แล้วก็กลับมาทานกันยังมาออกบูธเลยด้วยนะฮะ
โอ้
เนี่ยแหละครับนะฮะร้านอาหาร
คือของอร่อยจากร้านเล็กๆหรือว่าแบรนด์เล็กๆมาหมดเหรอ
ร้านใหญ่หรือแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ยังไงทุกไปหมดทั้งประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะแค่คนไทยมีต่างชาติอีกด้วยต่างหากเพราะว่าบางที
อ๋อเหรอ อ๋อ
ครัวไทยประเทศไทยอ่ะเขาบอกเป็นครัวโลก
อืม
อยากหาวัตถุดิบดีๆราคาดีๆคุณภาพดีๆต้องมาเมืองไทย
อืม
แต่แทนที่คุณจะต้องขับรถไปทั่วประเทศเลยอะว่าไอ้นี่อยู่ที่ไหนคุณมาแค่ไทเฟกที่เดียวอะทุกอย่างจะรวมอยู่ที่นี่หมดเลยพี่
แล้วมีบางคนอ่ะเขาบอกว่าไปช็อปเพื่อที่จะไปดิวไปเปิดดิวอย่างเช่นแบบว่าสมมติว่าอยากได้ผงไทยเชฟ
ถูกต้อง
ก็เปิดดิวกับ
ก็ได้เจอกับโรงงานตรงเจอเจ้าของตรงทุกบูธโอ้โหนี่มีโอ้โหผู้บริหารมาเองหมดโกมงโกหมึกมีหมดโอ้โหฟาร์มเฮามีมาหมดนะฮะไทยช่วงไหนมีมาหมดนะครับนะที่บอกอ่ะคุณได้คุยกับผู้บริหารเองเลยนะครับนะได้ดีลกันตรงเองเลยด้วยต่างหากนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าวันจบวันสุดท้ายผมจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่ต้องขออภัยไทเฟกนะฮะวันจบเนี่ยปกติวันอื่นๆเขามองว่าเป็นวันดีลธุรกิจถูกต้องไหม
ทางบริษัทเลย อ่า อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
คนที่บอกว่าอาจจะรายย่อยหรืออาจจะไปเที่ยวชมซื้ออาจจะไม่กล้าไปเพราะว่าฉันไม่ได้ไปดีลธุรกิจอะไรใหญ่โตขนาดนั้นโนจ้ะทุกคนจ๋าวันจบวันสุดท้ายเขาเรียกวันเทกระจาด
อืม ทำไม เขาจะลดราคาแจก
ของที่เขาขนไปที่เขาไปไว้เชลฟ์บ้างเอ่ยหรือเวลาที่เขาเอาไปเป็นตัวอย่างเอ่ยหรืออะไรบ้างเอ่ยเขาไม่ขนกลับ
ก็จะขายกันในราคาแบบ
เขาขายกันในราคาแบบอยากจะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปอ่ะโดยเฉพาะนี่เลยด้วยนะบูธของนี่เลยโกหมึกนี่แหละนะฮะสอร่วมเนี่ยเขามีหลายแบรนด์มีทั้งธนามีทั้งโกหมึกมีทั้งโอ้โหอะไรอีกเพียบเลยด้วยเนี่ยเขามีพวกธัญพืชเนี่ย
อ๋อ อืม
พี่ท็อปอะชอบกินแอลมอนด์ชอบกินถั่วเนี่ยทำให้นึกถึงบูธนี่ขนกันไปเลยจ้ะ
เออ เหรอ
ลดผมว่ายิ่งกว่าแบบโอ้โหไม่รู้จะลดยังไงเลยวันจบเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่เคยเอากลับเลยอารมณ์แบบเทกระจาดกันเลยด้วยนะฮะเนี่ยวันเทกระจาดเนี่ยไปกันได้เลยด้วยครับนะงานไทเฟกเลยนะครับ
เออ อืม อ่านะฮะอ้าวนะก็รอติดตาม
ใช่ครับ
นะฮะ
นะและในช่วงนี้ครับต้องขอบคุณด้วยครับกับท็อปกี้ขยี้ข่าวกัน
และผู้สนับสนุนใจดีของเราเหมือนเดิมนะครับในช่วงของท็อปกี้ขยี้ข่าวนั่นก็คือเบอร์ดี้ครับ
ครับผม
เบอร์ดี้โรบัสต้าอร่อยเข้มและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่กลมกล่อมเบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุด
ครับผมนะฮะในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับนะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนเลยด้วยนะครับและขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะครับนะมานั่งคุยกันนะครับในวันนี้เลยด้วยจ้า
อืม ฉันนึกว่าแกจะกด
อ้าวก็มันอยู่ตรงพี่หมดเลยวันนี้ผมก็เลยใช่
อยู่ฝั่งฉันไงลืม
เห็นไหมเหมือนกัน
ท็อปกี้ขยี้ข่าว สนับสนุนโดยเบอร์ดี้โรบัสต้า